สวัสดีค่ะ บัวขาวเคลื่อนไหวแล้วล่ะค่ะ พร้อมกับเผยหลักฐานเด็ดหลังถูกฟ้อง แฉแม่เด็กเรียกค่าเลี้ยงดู ยี่สิบห้า ล้านบาทค่ะ
I can see my own silhouette. I'm getting stronger, step by
จากกรณีที่นางสาวอัญวีพรชัยวิบูลย์หรือเก๊ภรรยาของนายสมบัติบัญชาเมฆหรือบัวขาว บัญชาเมฆนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นนักมวยชื่อดังได้เดินทางยื่นฟ้องบัวขาวที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางค่ะ เพื่อให้อีกฝ่ายรับรองน้องมีตังหรือน้องข้าวหอม เด็กหญิงในวัยห้าขวบ ซึ่งเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย พร้อมเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรด้วยค่ะ เผยเมื่อก่อนอยู่กินกันจนท้อง แต่ช่วงหลังกลับตีตัวออกห่างค่ะ
Tonight, yeah. We are
และในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฟซบุ๊ก ของบัญชาเมฆยิม ก็ได้มีการโพสต์ภาพของบัวขาวและลูกสาว พร้อมกับใบสูจิบัตรที่ได้ระบุว่าบัวขาวเป็นบิดา และเปลี่ยนนามสกุลให้ลูกเป็นบัญชาเมฆ โดยมีข้อความระบุว่าตามข่าวที่ออกมาตามสื่อต่างๆ ตอนนี้ครับ เรียกค่าเลี้ยงดู ยี่สิบห้า ล้านบาท พี่บัวไม่เคยเลี้ยงดูบุตร พี่บัวไม่เคยสนใจลูก ลูกไม่ได้เจอพ่อเลย พี่บัวไม่ส่งเลย คุณแม่เลี้ยงคนเดียว และเห็นใจพี่ทนาย แถมเจอเรื่องแบบนี้ตอนยังเล็ก อะไรอื่นๆอีกมากมาย ก็ให้กำลังใจพี่บัวขาวกับลูกสาว ขอให้ผ่านเรื่องราวนี้ไปให้ได้ครับ
Any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes.